สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Samsung J เจ็ด Pro นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่ขึ้นเส้น สีจอไม่ซีดนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้านะคะ
อ๋อ
แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสองขีดนะคะ
เออ เจอโทรศัพท์แล้วนะเดี๋ยวเอาไปให้อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนกัน
ต่อไป Wi-Fi นะคะ Wi-Fi ใช้ได้นะคะ
รอเติม
ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ
รอเติมหลอดใช่ไหม
ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียงปุ่มลดเสียงนะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่น ปุ่มโฮมกดได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเช็คสแกนลายนิ้วมือนะคะ อันนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ นี่นะคะ นะคะสแกนลายนิ้วมือได้ปลดล็อกแบบสแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า วิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปเช็คบันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนได้ยินนะคะเซ็นเซอร์ตอนโทรศัพท์ ลำโพงล่าง
หนึ่ง ยกเลิก เอส เอ็ม เอส ที่ถูกคิดเงิน เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กดสอง
ใช้ได้นะคะเช็คเสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆขอบคุณค่ะ